วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บ้านฝรั่งกะ แม่บ้านนวลกำลังอันนี้เด้อค่ะ ยายนวล <laughs> ขนผักลงมาสวน ลงมาสวนแล้วจ้า รดน้ำพรำๆ นะคะ อันนี้เบี้ยต้นไม้เด้อค่ะ เบี้ยบักถั่ว เบี้ยบักบวบ หมากอีหยังเริ่มขึ้นแล้วเด้อค่ะ ลูกหมากแตงด้วยนะคะ ชีลาว หอมป้อม ผักอีเลิศค่ะ บางชนิดก็ขึ้นแล้วจ้า ที่ยังบ่ได้ขึ้นคือต้นบักพริก ต้นบักเขือยังบ่ขึ้นนะคะเด้อ หรืออาจจะขึ้นแล้วแต่ยายนวลสับสนหลายอย่างนะคะเนาะ <laughs> น่ารักบ่ค่ะ ยายนวลคือเด็กน้อยล่ะ สามีหัวเราะ กองฮอดกองไฟค่ะ สุมไม้ เฮ็ดมันเป็นนั่นเชื้อ ฆ่าเชื้อในสวน <laughs> เอาไม้มาเผาพี่น้อง อันนี้คือกระถางของไอ้ตะไคร้ หมูมันสิขึ้นบ่พี่น้อง ฮากมันยังเขียวๆ อยู่เลยเนี่ย แต่ว่ายายนวลเอามาเทแล้วจ้ะนะ เทแล้วก็เผาแล้ว ฮากมันยายนวลก็เลยมาเผา สามีบอกถ้าเธอเฮ็ดยุง แพ้เชื้อยุง ฉันสิถอนต้นไม้เธอทิ้งหมดว่าซั่น โอ้ย อย่ามาถอนของยายนวลเด้อ ยายนวลไห้เด้อ <laughs> ยายนวลรักต้นไม้ค่ะ บ่ได้กินเท่าใดดอกพี่น้อง แต่มีความสุขในการที่ได้เฮ็ด อันนี้คือต้นสะระแหน่ของยายนวลพี่น้อง มันเกิดขึ้น เห็นบ่ เกิดขึ้นเองค่ะ เต็มหนึ่ง เพราะว่าผมปลูกไว้หน้าหนาวมันกะ อันนี้ปีนี้หน้าหนาวยายนวลก็ได้กินอยู่เด้อจ้า ขึ้นหลายหลายสะระแหน่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ค่ะ ขนาดเฮาตัดเฮาไถไปแล้วมันยังขึ้นอยู่เลย อันนี้ก็แสดงว่าผักหนอกยายนวลเนี่ยบ่ตายเด้อจ้า เดี๋ยวขึ้นผักหนอก ผักหนอกผักแพวสาธุขึ้นเด้อ อุ้ย นี่นี่นี่อีกใบหนึ่งเห็นบ่ พอเหยาะอยู่นี่ โอ้ย ยายนวลนั่นผักฝรั่งบ่ค่อยสนเด้อค่ะ เพราะว่าผักฝรั่งมันซื้อกินได้ ยายนวลสิผัดสนใจผักไทยๆ อู้ย พอแล้วค่ะ ปิดน้ำ ยายนวลอันมื้อนี้หว่านในไว้ หว่านผักชีลาวกับหว่านอันหอมป้อมลงกับพื้นนะคะเด้อ ที่ยายนวลใส่กระถางเนี่ยมันขึ้นแล้ว พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ ขึ้นแล้ว เห็นบ่ อันนี้ผักอีเลิศยายนวลก็แตกยอดแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มีใบแมงลัก มีอีหยังแน่ดอก โอ้ย มีแมงลัก มีโหระพา โอ้ย น้ำหลาย ผักยายนวลเน่าคักๆ บาดนี้ ยายนวลลืมปิดน้ำ อันนี้ค่ะ หว่านในผักชีลาวกับในหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ให้เบิ่งแค่นี้ละ พุ้นนะ ลูกหมายายนวลก็แล่นหยอกกัน เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง เฮ็ดหม่องหนึ่งหกหม่องหนึ่ง สวนยังบ่เป็นสวนดอกพี่น้อง เอานี่ขนมา เข็นมาให้อันนี้ซื่อๆ โอเคเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกอันบ่แม่นของเจ้าของดอกพี่น้อง ของเขา ของคนกลางบ้าน ดอกเชอรี่เด้อพี่น้อง อันข้างนอกอะกำลังสิเป็น อันนี้ของเจ้าของต้นกำลังสิปลงใบแล้วค่ะเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้คือต้นหมากซูชินี่ของยายนวลเป็นดอกแล้วจ้า เบิ่งสิได้กินบ่ นี่ปีที่ 2 นะคะ ปีที่แล้วซื้อมาปลูกปีแรก คาดว่านะคะ สิได้กินบ่เนี่ย อันนี้ต้นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ของตัวเองนะคะ ที่ปลูก นี่กำลังออกดอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้กินบ่พี่น้อง ต้นเขายังน้อยอยู่ ก็ปลูกปีที่ 2 แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ให้ดูบรรยากาศรอบหลังบ้านนะคะ ตรงโน้นที่มองเห็นไม่ใช่ที่ตัวเองนะคะ แต่ว่าสวยงามค่ะ บรรยากาศดี มีคนเดินออกกำลังกายเยอะแยะค่ะ โอ้ ลูกหมาเข้าไปสวนอีกแล้ว โอเคค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ผักขึ้นแล้ว ยายนวลจังสิโชว์อีกเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ ลูน่า อ้าว โชว์ความสวยหน่อยค่ะ ลูน่า ลูน่านั่งลง ลูน่านั่งลง โชว์ความสวย อ้าว วิ่งเลยหาผู้ชาย เอาไปรังแกกันเฮ็ดหยังลูก โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลูน่า <laughs> จะเป็นรังแก